สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันกับช่องยูทูบกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับ มื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวนะครับ หรือว่ามาบอกบุญพี่น้องนะครับ ซึ่งผมก็สิบวชนะครับ ซึ่งก็ได้บอกในเบื้องต้นตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็สิบวชในวันที่ 11 12 เมษายนที่สิถึงนี้นะครับ ก็เลยมาแจ้งข่าวพี่น้อง ให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับ ซึ่งในระยะเวลาช่วงที่ผมบวชอยู่นี่นะครับ อาจจะบ่มีคลิปนะครับพี่น้อง บ่มีคลิปที่จะอัพลงให้พี่น้องได้เบิ่ง จั่งใดก็บอกพี่น้องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แค่บ่กี่มื้อนะครับ ซึ่งกำหนดระยะเวลาบวชของผมนั่นก็คือ 9 มื้อนะครับ 9 มื้อ 10 มื้อ ซึ่งก็ได้ไปถามทางพระอุปัชฌาย์หรือว่าเจ้าคณะอำเภอนะครับ เพิ่นก็บอกว่าขึ้นอยู่ที่เฮาว่าเฮาต้องการที่สิบวชจักมื้อ เฮาบวชจักมื้อเฮาก็ได้บุญเบิด ว่าแต่เฮาตั้งใจ เพิ่นบอกจั่งซี้นะครับ ผมก็เลยโอเค พ่อกับแม่ก็โอเคนะครับ เพราะว่าเฮาก็มีในหลายๆ เรื่องที่ต้องดูแล ก็บ่สามารถที่สิบวชเป็นเดือนได้นะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บอกให้เข้าใจไว้ก่อน ซึ่งงานครั้งนี้นะครับ ผมเป็นคนที่ผมตั้งใจที่สิบวชด้วยตนเอง ผมเป็นคนบอกพ่อกับแม่เองว่าผมพร้อมแล้วที่สิบวชนะครับ บ่ได้มีผู้ใดบังคับนะครับ ซึ่งนี่ก็ถือ เพิ่นก็บอกว่านี่ก็ถือเป็นบุญ เป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าเฮาได้ตั้งใจที่สิบวชขึ้นมาเองนะครับ อ่ะ นะครับ พี่น้องก็เข้าใจตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับว่าในเรื่องของคลิปนะครับ ก็อาจจะบ่มี แต่ว่าในเรื่องของเกี่ยวกับงานบวชนะครับ ผมก็จะถ่ายแน่นอนนะครับ ในช่วงของการปลงผมนาค หรือว่าพิธีสู่ขวัญก็จะอัพลงไว้เบิ่งนะครับ ไว้เบิ่งทางยูทูบของเจ้าของเนี่ยล่ะนะครับ ก็มีพี่น้องร่วมอนุโมทนาบุญ ร่วมฝากเงิน โอนเงินมาทำบุญนำ ตอนนี้ก็ 4,500 บาท ผมก็ได้กดมาให้ยายเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเงินส่วนนี้ก็จะเอาไปซื้อกองบุญในวันที่ 6 เมษายนนี่แหละครับ 6-7 เมษาบ่แน่ใจนะครับ ก็สิเอาไปซื้อกองบวชนะครับ พวกเครื่องอัฐบริขารต่างๆ นั่นแหละครับ ที่จำเป็นในการบวชในครั้งนี้ ก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ แล้วก็บอกบุญอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้บุญนำกันสู่ผู้สู่คน ผู้ที่ติดตามผมอยู่ ณ ตอนนี้ หรือว่าพี่น้องที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันติดตาม แต่ว่าเบิ่งตลอดจั่งซี้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญนำกัน หรือว่าพี่น้องที่อยากแจ้งความประสงค์ อยากร่วมทำบุญ ก็ผมจะเอาลิงก์ไลน์หรือว่าเฟซผมเนี่ยนะครับ ลงในใต้คอมเมนต์นี้เด้อพี่น้องเด้อ แจ้งความประสงค์ได้นะครับ แจ้งความประสงค์ได้ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญ เงินทุกบาทที่ได้มาผมก็เอาไปทำบุญแน่นอน บ่ได้เอามาเกี่ยวกับการจ้างพวกมหรสพ พวกอิหยังซั้นจั่งซี้นะครับ ตามความประสงค์ของพี่น้องคือเอามาเฮ็ดกองบุญ ผมก็เอาไปเฮ็ดนะครับ ซึ่งก็เอาให้ยายเรียบร้อย เพราะว่ายายเป็นคนออกกองบวชนะครับ กองบวช พ่อกับแม่เป็นคนค่าใช้จ่ายในงานต่างๆ นะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มื้อนี้ฮ้อนอ้าวแฮงนะครับ สงสัยฝนสิตก อ้าวแต่เช้าเลยครับ อาบน้ำเสร็จกันนี่เหงื่อเต็มหลังอีกแล้ว เป็นครึ้มๆ อยู่นะครับ ครึ้มๆ อยู่ทางพุ้นล่ะครับ แดดแต่ว่าอ้าวแต่เช้านะครับ อาการแบบนี้คือหมายถึงว่าพายุเข้า ฝนสิตกแน่นอนช่วงบ่าย คันฝนบ่ตกก็ครึ้มนะครับ ครึ้มขนาดเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เดี๋ยวสิได้อัดคลิปต่อแล้วครับ บัดนี้นี่พี่น้อง อัดคลิปต่อให้พี่น้องได้เบิ่งกันถึงวันที่ 11 นะพี่น้องเด้อ หลังจากวันที่ 11 เป็นต้นไป หลังจากวันที่ 12 สิบ่มีคลิปแล้วนะครับ กะ 12 ก็สิถึงประมาณวันที่ 22 นะครับ 21 22 ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มมีคลิปที่เป็นคลิปงานบวช คลิปหยังให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ได้ร่วมสนุกสนานเฮฮา ตอนแรกว่าสิเอาให้เพิ่นมาถ่ายวิดีโอให้นะครับ แบบเสียงชัดแจ๋วจั่งซี้นะครับ แต่ว่าก็เลยคิดไปคิดมาคือ ผมก็ถ่ายเอาดีกว่า กล้องเจ้าของก็มีจั่งซี้นะครับ อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็บอกบุญพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับ เอาเป็นว่าหลังวันที่ 12 เฮาก็จั่งพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ถึงวันที่ 20 กว่าพุ้นละนะครับ งานบวชครั้งนี้ก็อนุโมทนาบุญนำกัน พี่น้องได้บุญนำกันสู่ผู้สู่คนนะครับ ฝากไว้แค่นี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามผมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ